ไม่มีใครเหมือนจองกุกมักเน่แห่ง บี ที เอส DIY เตียงนอนแบบนี้ ความคิดจีเนียสมาก สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องความมักเน่ค่ะ สุดจะมีใครเหมือนและเหมือนใครค่ะ จองกุกนะคะ เด็กหนุ่มจากปูซาน มากความสามารถค่ะ ไล่ตามความฝัน สู่น้องเล็กแห่งบังทันโซยดันศิลปินชื่อดังระดับโลก ถ้าจะให้พูดถึงจองกุกแล้วนะคะ ทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก นอกจากความหล่อ น่ารัก เซ็กซี่ เต้นเก่ง ร้องเก่งค่ะ แรปก็ได้ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือความแปลกค่ะ แปลกยังไง ถึงขั้นที่พี่ชูก้านะคะ เขาบอกว่าเป็นไอดอลที่แปลกที่สุด ยากที่จะมีใครเหมือนค่ะ และไม่เหมือนใคร เรามาพูดถึงความเป็นอยู่ในห้องนอนค่ะ ที่พักอาศัยดูบ้าง ก่อนที่สมาชิกนั้นนะคะ จะย้ายออกจากกันค่ะ แน่นอนว่าในปี สองพันสิบเก้า นะคะ จองกุกไม่มีหมอนสักใบค่ะ จนเจ้าตัวได้ใช้ผ้าขนหนูนะคะ มาเป็นหมอนแทน การันตีโดยแทยองค่ะว่าเพิ่งไปห้องน้องมาไม่มีหมอนจริงๆ ในส่วนในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จองกุกก็มีที่นอนจำนวนมากค่ะ มีทุกห้อง แต่ละห้องนะคะ ก็มีหลายที่ ก็งงๆเหมือนกันนะคะ ว่าจองกุกจะมีที่นอนเยอะไปไหน เหล่าฮยองบอกเลยว่า จองกุกจะแปลกประหลาดในเรื่องที่อยู่อาศัย เหล่าฮยองบอกว่า ตอนนั้นจองกุกต้องการเลื่อย เขาต้องการเลื่อยมาจริงๆ จิมินได้กล่าวเสริมว่า ใช่ เขาต้องการเลื่อยและกรรไกรเขาต้องการเอามาตัดที่นอนที่มีขนาดยาวกว่าเตียงนอน ให้มันมีขนาดเท่ากันเลย แล้วพี่จินได้พูดเสริมว่า นั่นเป็นตำนานเลยนะ เมื่อที่นอนเขาไม่พอดี เขาก็เลื่อยออกให้พอดีกัน แล้วพี่เจโฮปค่ะได้พูดต่อว่ามันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะ จองกุ๊กก็ยอมรับว่าเขาทำแบบนั้นจริงๆค่ะ เขาค่อนข้างที่จะ DIY เล็กน้อย เพื่อประหยัดเวลานะคะ และความพยายามของเขานั้นก็สุดยอดมากเลยจริงๆแล้วพี่นำจูนและพี่โชกานะคะ ได้บอกว่าแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าเป็น บี ที เอส อย่างไรก็ตามค่ะ จองกุกได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในไลฟ์วันที่ สิบห้า มิถุนายน จองกุกก็พูดอย่างจริงจังเลยนะคะว่าสมาชิกได้พูดเกินจริงเกี่ยวกับจำนวนที่นอนและเครื่องฟอกอากาศไปนิดนึง ตามที่พี่จินได้บอกนะคะว่าจองกุกมีที่นอนสามหลังที่ห้องนั่งเล่น มีที่นอนสองหลังที่ห้องนอน แล้วก็มีที่อื่นๆในห้องรับแขกนะคะ อย่างน้อยสองที่นอน ที่ฟอกอากาศอีก ยี่สิบ ชิ้นด้วยกัน แล้วก็มีเครื่องซักผ้าในห้องครัวแทนที่จะเป็นโต๊ะอาหารก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ ตามที่สมาชิกได้พูดค่ะ แต่จองกุ๊กกลับพูดว่าเหล่าฮยองก็พูดเกินจริงเกินไป แต่เรื่องเอาเลื่อยและกรรไกรมาตัดที่นอนนั้นนะคะ น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะเจ้าตัวนั้นไม่ได้แก้ต่างใดๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมไม่ทราบค่ะ น่าจะไม่แปลกมั้งคะ ก็ที่นอนก็มีเยอะมากๆค่ะ มีทุกห้อง มีการเอาเลื่อยเอากรรไกรมาตัดที่นอนค่ะ เพื่อให้ที่นอนนั้นได้พอดีกันกับเตียงนอน จองกุ๊ก DIY มากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับจองกุ๊กแห่ง บี ที เอส ที่ช่อง Style News ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้